สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผล ในบทสวดคาถา เคล็ดลับแห่งธรรม วันนี้ผมมีพระเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แห่งจังหวัดพัทลุง เป็นพระนักวิปัสสนากรรมฐาน เคร่งครัดในพระธรรมวินัย อีกทั้งท่านยังเป็นนักพัฒนา มีวัดปฏิบัติเป็นที่น่ายกย่องนับถือ พระอาจารย์ท่านนี้คือ พระอาจารย์อุทัย อุทโย แห่งวัดวิหารสูง จังหวัดพัทลุง ต้นตำรับตะกรุดดัง และจากเหรียญรุ่นแรกของท่าน ซึ่งมีประสบการณ์ยิงไม่เข้า จึงมีการขนานนามในหมู่ลูกศิษย์ว่า เทพเจ้าหยุดกระสุน แห่งพัทลุง เรื่องราว ประวัติปฏิปทาของท่าน จะเป็นมาอย่างไร เชิญไปติดตามกันเลยครับ พระอาจารย์อุทัย อุทโย พระเกจิอาจารย์ที่ได้รับสมญานามว่า เทพเจ้าหยุดกระสุน แห่งพัทลุง จุดเริ่มต้นของพระอาจารย์ จากพระเด็กเป็นพระหนุ่ม ที่คนมองข้าม จากพระใหม่ได้เติบโตด้วยจิตใจมั่นคง และผ่านอุปสรรคหลายๆเรื่อง จากต้นกล้าต้นเล็กๆ ได้เติบโตกลายมาเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ทนทานต่อแรงกระทบต่างๆ จากสิ่งแวดล้อม ที่ยืนหยัดสู้ และได้กลายมาเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้คุณค่าประโยชน์มาก ได้เป็นร่มโพล่มไทร ให้คนได้พักพิงในยามทุกข์ร้อนไม่สบายใจ พระอาจารย์ที่เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือศิษยานุศิษย์ต่างๆนานา พระอาจารย์อุทัย อุทโย เป็นพระนักวิปัสสนากรรมฐาน และเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดพัทลุง มีความเคร่งครัดในพระธรรมวินัย มีวัดปฏิบัติน่ายกย่องนับถือ และเป็นพระนักพัฒนาที่สร้างความเจริญให้กับวัดและชุมชนอย่างมากมาย ประวัติพระอาจารย์อุทัย อุทโย ชื่อเดิมคืออุทัยบัวเพชร เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเก้า ที่บ้านมะกอกใต้ หมู่สาม ตำบลชัยบุรี อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง โยมบิดาชื่อนายผ่องบัวเพชร โยมมารดาชื่อนางน้อยบัวเพชร ในชีวิตเยาว์วัย ศึกษาเล่าเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ย่างเข้าวัยหนุ่ม ถึงวัยเกณฑ์ทหาร เข้ารับการคัดเลือกทหารรับใช้ชาติสองปี หลังจากปลดประจำการสมัครเป็นทหารพรานต่ออีกสามปี จากนั้นเข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่พัทธสีมา วัดวิหารสูง ตำบลชัยบุรี อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง มีพระครูสิทธิโสพล เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูประจักษ์วิหารคุณ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระครูคง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ภายหลังครองผ้ากาสาวพัสตร์ ตั้งใจศึกษาพระปริยัติธรรม ด้วยความอุตสาหะ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ สามารถสอบได้นักธรรมตรี โท เอกตามลำดับ ต่อมา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดวิหารสูง ผลงานด้านการพัฒนา พระอาจารย์อุทัยมุ่งมั่นพัฒนาวัดและบูรณะปฏิสังขรณ์ ถาวรสถานต่างๆ จนมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ มีความรู้วิชาตำรับตำราและคัมภีร์ต่างๆ ทั้งวิชาไสยเวทและการฝึกวิปัสสนากรรมฐาน นอกจากนี้ยังได้ศึกษาวิชากับพระอาจารย์ปลอด วัดหัวป่า อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา พระอาจารย์ชื่อดังของภาคใต้นานกว่าสิบปี และศึกษาวิชากับพระอาจารย์เสียน อดีตเจ้าอาวาสวัดวิหารสูง พระอาจารย์ผัน วัดสายขาว พระอาจารย์ปาน แห่งวัดแสงอรุณ และอาจารย์ผ่อง วัดแจ้ง เป็นต้น พระเครื่องวัตถุมงคลของพระอาจารย์อุทัย ได้รับความนิยมของบรรดานักสะสมพระเครื่อง และผู้สนใจทั่วไป มีหลายรูปแบบหลายรุ่นด้วยกัน เช่น พระยันต์มหาการนาคราช ตะกรุด สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พระยันต์พิชัยสงคราม ตะกรุดสายเอว สร้างปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสอง แต่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ ตะกรุดทำจากแผ่นทองแดงลงยันต์ ในแต่ละวันจะมีทั้งประชาชน ทหาร และตำรวจจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีศรัทธามารับแจกตะกรุดวันละพันกว่าดอก สำหรับคติธรรมคำสั่งสอน ท่านได้สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาและประชาชนทั่วไปว่า ค้นตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้เป็น และนำแสงทองส่องแสงธรรม ในทุกครั้งที่พระอาจารย์อุทัยได้มอบวัตถุมงคลแก่ญาติโยม พุทธศาสนิกชน ท่านจะสั่งสอนเป็นคติเตือนใจไปพร้อมกันว่า ห้ามด่าพ่อด่าแม่ ไม่กลั่นแกล้งเพื่อนและผู้อื่น ให้ทุกคนอยู่ในศีลในธรรม ชีวิตจะพบกับความสุขความเจริญ ในปัจจุบันเรียกว่าพระอาจารย์อุทัยวิหารสูง เป็นที่ยอมรับในหลายๆด้าน ทั้งในด้านการพัฒนาวัดวาอาราม การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นศูนย์รวมจิตใจของสาธุชน และอีกประการหนึ่งคือ ในด้านการปลุกเสกวัตถุมงคลที่เข้มขลัง เห็นได้จากประสบการณ์ในหลายๆรุ่น และไม่ว่าจะมีพิธีพุทธาภิเษกที่ใด ก็มักจะมีชื่อของพระอาจารย์อุทัยปรากฏอยู่ด้วยเสมอ เนื่องจากท่านได้เล่าเรียนเวทอาคมจากหลายครูบาอาจารย์ และหมั่นฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านวิชาอาคม และการปฏิบัติกรรมฐาน
เพื่อให้มีสมาธิแน่วแน่
ซึ่งจะส่งผลต่อการปลุกเสกวัตถุมงคลที่เข้มขลัง จึงไม่แปลกเลยว่าวัตถุมงคลที่ท่านได้ปลุกเสกในแต่ละรุ่น เกิดอานุภาพประสบการณ์แก่ผู้บูชาอย่างแท้จริง เหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์อุทัย วัดวิหารสูงพัทลุง มีประสบการณ์ยิงไม่เข้า จนมีการขนานนามในหมู่ลูกศิษย์ว่าเทพเจ้าหยุดกระสุนแห่งพัทลุง ปัจจุบันพระอาจารย์อุทัยอุทโย สิริอายุ ห้าสิบห้า ปี ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดวิหารสูง ตำบลชัยบุรี อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง